รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พูดถึงคนหน้าใหญ่แล้วก็ใจถึงจะจัดงานครั้งหนึ่งนะก็ต้องยิ่งใหญ่ วันเกิดวันนี้ดีกว่าเก่านะมีอาหารหวานข้าว ทำไว้เชิญมาสุขสันต์กันทั่วถิ่นวันนี้ฉันเลี้ยงโต๊ะจีนนะคงจะถูกใจอาหารรสดีมีหลายอย่างกินกันให้พุงกลางได้ยินไหม ต้มจืดจิ้งจกนะห่อหมกจิ้งเหลนตกแก่แช่เย็นนะผัดหน่อไม้นะสเต็กปลาร้าปลาแมลงสาบกิ้งกือลอกคราบทำยำใหญ่ ตำแย่ไฟแดงอีแรงต้มข่าไส้กรอกกิ้งกานวรสไก่นรสไก่
ยาสมุนไพรตราเอ็นดีปรับสมดุลในร่างกายทำให้สุขภาพดีโทร 081-400-0089 เอ็นดี ดีจริงๆ
วันนี้เป็นงานวันเกิดกินเลี้ยงกันเถิดสนุกกันดีน้องทำอาหารต้องการเลี้ยงพี่กับข้าววันนี้อร่อยถึงใจ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่คือรายการตามรอยเพลงครับผมเอกชัยอบเชยครับ
และน้องตั๊กศศิธรค่ะ
วันนี้รายการตามรอยเพลงเราตามรอยเพลงมาไกลถึง
จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
เราอยู่กันที่บ้านของศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงเพลงพื้นบ้านอีเซลปี 2539 นะครับแม่ขวัญจิต ศรีประจันต์ครับเจ้าของงานเพลงดังไม่ว่าจะเป็นกับข้าวเพชฌฆาต
ค่ะ ค่ะ
แม่ครัวตัวอย่างหรือว่าจะเป็นน้ำตาดอกคำใต้สาวสุพรรณโอ้โหผลงานเพลงเหล่านี้สร้างชื่อเสียงให้กับท่านมากๆ
โอ้โห พี่เอกคะน่าสนใจมากๆเลยค่ะ
ถ้าน่าสนใจเราไปชมตัวอย่างวันนี้กันก่อนครับ
เพราะว่าฉันมีรถเองเมื่อไหร่เนี่ยงานฉันก็จะโดนคืนบ้างอะไรมีปัญหาเยอะแยะตั้งแต่วงดนตรีมาเลย ถ้าพร้อมเมื่อไหร่เนี่ยงานเราจะไม่มี แล้วทั้งคู่เชิญรับฟังกระทู้ แล้วเพลงไทย ฉันก็เกลียดคนเจ้าชู้แล้วก็ ไว้พวกร้องหน้าด้านหน้าทนฉันก็เกลียดคนหน้าด้าน ตอนนี้เราก็จะต้องเพลงเราจะต้องมีอินสตาแกรมกันนะ ไลฟ์กันหน่อยอะไรอะไร
โอ้โห
ก็ต้องอย่างนั้น
คุณแม่ทันสมัยมากๆเลย
มันจำเป็นนะลูก
เออ เออ เอ เอ้ยเรื่อง
เป็นอย่างไรบ้างครับน้องตั๊กครับตัวอย่างรายการ
โอ้ น่าสนใจมากๆค่ะพี่เอกค่ะแล้ววันนี้นะคะตั๊กเตรียมคำถามหลายคำถามเลยที่อยากจะถามคุณแม่เพราะว่าตั๊กชื่นชอบคุณแม่มาก่อนมากๆเลยค่ะ
ครับ คุณผู้ชมครับวันนี้ตามรอยเพลงเราเดินทางไกลมาตามรอยถึงจังหวัดสุพรรณบุรี
ค่ะ
น้องตั๊กครับวันนี้เราอยู่กันที่บ้านศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงนักร้องเพลงลูกทุ่งเพลงพื้นบ้านเพลงอีแซวปี 2539 ครับ แม่ขวัญจิต ศรีประจันฮะสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้ยังสวยอยู่นะน้องตั๊กนะ
ยังสวยอยู่เลยโหหนูยอมแพ้วันนี้
สวยตกค้าง
สวยตกค้างนะฮะปัจจุบันนี้แม่อายุเท่าไหร่แล้วครับ
56 ปีแล้วค่ะ
56 ปี
56
66
โอ้โห66 ปีแล้ว
จะลดสัก10 ปีมา ลดไม่ได้
ครับนะฮะชื่อจริงแม่
66 ชื่อจริงชื่อเกลียวเศรษฐกิจ
นามสกุลจริง พื้นเพภูมิลำเนาก็คืออยู่ที่
อำเภอศรีประจัน
ศรีประจัน
อ๋อเป็นคนที่นี่เลยใช่ไหมคะ
เป็นคนอำเภอศรีประจันก็เป็นบ้านทุ่งนาชนบท
ครับ ที่บ้านก็คืออาชีพเราก็คือทำนา
ทำนา
แล้วเด็กๆแม่ทำนาไหมทำนาเป็นไหม
ก็ทำค่ะทำเป็นตั้งแต่ไม่รู้ก็ไปซนอยู่ในนานะแล้วก็จะมาที่จำได้แล้วนี่ก็ไปลอยคออยู่
ค่ะ
ในเทือกที่เขาจะดำอ่ะนะแล้วจนกระทั่งดำเป็นอะไรเงี้ย
อืม
แสดงว่าตอนเด็กๆคุณแม่ต้องซนเหมือนกันใช่ไหมคะ
เขาว่าซนเยอะนะเขาว่า <laughs> เห็นแม่เล่าบอกว่าซนเยอะมาก
ซนเยอะเลย
ครับนอกจากทำนาแล้วมีอาชีพอย่างอื่นไหมฮะ
ก็ถ้ามีคือก็จะมีก็จะขายก๋วยเตี๋ยวกันกับแม่ก็โดยหาบไปนะเพราะเมื่อก่อนเราทำนาครั้งเดียวเราก็จะมายุ่งกับช่วงพฤษภาแล้วก็มาถึงมกราปลายปลายเดือนนี้เราก็หมดงานนาแล้ว
อืม ครับ
ค่ะ
บางปีหมดไปก่อนถ้าเกิดว่าน้ำท่วมข้าวหรือว่าแล้งเกินจนข้าวเสียเนี่ยเราก็หมดแล้วค่ะก็ต้องทำเส้นก๋วยเตี๋ยวเองอะไรเองหาบ
ค่ะ
อืม
ไปแม่หาบนั้นก็อาจจะต้องหาบอะไรเล็กๆไปบางทีก็จะมีพวกจานพวกอะไรแม่ก็จะใส่ห่อผ้าแล้วเราก็หาบตามไป อะไรอย่างเงี้ยค่ะไปถึงที่ไหนก็คนเยอะผัดใหม่อะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อที่หาไปนี่คือก๋วยเตี๋ยวผัด
ผัด
ก๋วยเตี๋ยวผัดอืม
ค่ะ เราก็หับจานแล้วก็ไปล้างจานตั้งอะไรตามบ้านบ้านเขานั่นแหละได้ขอเขาล้างอะไรอย่างเงี้ยจนเข้าโรงเรียนแล้วก็มีนิสัยชอบค้าขายอยู่ตลอด
ครับ
ค่ะ
ครับ
มาอยู่โรงเรียนพอวัดเขามีงานเรารู้เนี่ยถ้าหน้าฤดูนี้เราก็จะขึ้นมะขามเทศอะไรต่ออะไรร้อยเป็นพวงแม่เขาร้อยให้ด้วยตอกนะ
ค่ะ
แล้วเราก็จะใส่กระจาดน้อยเราก็หาบไปโรงเรียนแล้วก็จะมีกระดานชนวนที่โรงเรียนอะไรเงี้ยเราก็
ครับครับ อืม ครับครับ
ค่ะ
จะมีผ้าห่อไปอะไรก็เป็นแม่ค้า
อืม
พวงหนึ่งก็10 ตังค์5 ตังค์อะไรเงี้ย
แสดงว่าตอนเด็กๆเนี่ยคุณแม่น่าจะชอบในเรื่องของการค้าขายเนาะพี่เอก
อืม อ่า
มันก็คงไม่ค่อยชอบอะจริงๆอะนะ
หยุดจากหน้านาก็คือมาค้าขาย
คือมันไม่มีอะไรจะทำแล้วก็รู้สึกว่าเราจะเห็นความยากลำบากของคนในกลุ่มบ้านเราเนี่ยตัวเราเองก็ลำบากเพราะว่าบางทีเนี่ยแม่เขาก็ต้องไป
อืม
ซื้อข้าวที่เป็นหักครึ่งท่อนอะไรนะ
ครับครับข้าวท่อน
ค่ะ
ก็เอามาหุงหากินกันนะ
อืม
แล้วบางครั้งเนี่ยเราก็เห็นว่าแม่น่าจะไม่ค่อยอิ่มเพราะว่าเรากินไปเยอะแล้วเราเห็นแม่เขาก็จะใส่น้ำไปในข้าวอะไรเงี้ยนะ
ครับ
ค่ะ
ฮะ
ก็เมื่อก่อนยังไม่ได้นึกหรอกแต่โตแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่า แม่น่าจะไม่อิ่มในขณะนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ
แต่ว่าได้รู้สึกว่าแม่ลำบากนะตอนเราออกโรงเรียนแล้ว
อืม
ค่ะ
ได้เริ่มรู้แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าแม่ลำบาก
ครับ
แม่จะต้องกินทีหลังพวกเราทุกทีอะไรเงี้ยนะ
อ่า
ตอนที่คุณแม่นะคะเรียนเนี่ยคุณแม่เรียนจบชั้นอะไร
ชั้นป.4 เองค่ะเพราะว่าเพื่อนๆเขาก็ไปต่อมัธยมเขาบอกไปเรียนม.เงี้ยนะก็เคยคุยกับแม่ว่าแม่อยากไปเรียนม.กับเขามันต้องลงเรือมาอะไรแม่บอกว่าไม่มีค่าใช้จ่ายลูกค่า
ค่ะ
อืม
เสื้อผ้าค่าหนังสือแล้วก็บอกค่าจ้างเขาไม่เรียกค่าเทอม
ครับ
ค่าจ้างโรงเรียนเขาต้องเก็บจากเราอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่มีก็ถามเพื่อนๆแล้วว่า
อืม
ปีหนึ่งต้องใช้เงินถึง 5,000 บาทปีหนึ่งนะ
อูยุคนั้นถือว่าเยอะ
เยอะ
ก็เสื้อผ้าค่ารถมาค่าเรือมาโรงเรียน
มาก5,000 ครับ
ต้องซื้อข้าวกินอะไรเนี่ยนะ
อืมอืม
บอกว่าตกประมาณที่เพื่อนเขาใช้เนี่ยตก 5,000 บาทเราไม่มีปัญญาแต่ปีหนึ่งเมื่อก่อนไม่ได้เห็นพูดเทอมอะนะก็พูดปีหนึ่งอะไรเงี้ย
ครับ ฮะฮะ
เรียนเก่งไม่พอต้องมีเงินด้วยใช่ไหม
อืม
มันก็ต้องใช้เงินเหมือนกันเหมือนกับสมัยปัจจุบันเงี้ยเนาะแต่ว่าค่าเงินมันก็ยังถูก
ครับ
ค่ะ
มันก็ตอนนี้ว่าเราไม่มีอะนะเราไม่มีรายได้อะไรที่มันจะเป็นประจำอะไรเงี้ย
อืม
นอกจากมีงานวัดก็จะเอาหาบก็ไปกับแม่ถ้าไม่มีชาวนาเขาหยุดแล้วไปงานวัดหาบไกลก็ได้มันไม่กี่บาทถ้าได้ถึง30 บาทเนี่ยเราก็จะดีใจทั้งทุนทั้งกำไรอะไร
ครับ
มันได้น้อยมาก
พี่น้องกี่คนครับแม่ฮะ
มีน้องอีก2 คนเขาฝาแฝดกันเขาห่างกัน3
อ่าฮะ
ปี
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าก็จะไม่ค่อยยุ่งกับน้องจะไม่ค่อยไม่ยุ่งกับเด็กๆอะไรเงี้ยก็ชอบไปกับแม่แล้วก็เหมือนว่ามันเป็นคนโตไปโดยที่เราไม่รู้ตัว
ครับ
เราอยู่กับคนโตตลอดทำอะไรก็ทีนี้บางทีน้องมา
ค่ะ
ทำชามทำโน่นหกทำนี่อะไรเรารู้สึกเราโกรธเรายัง
อืม
แยกไม่เป็นตอนนั้นอะไรเนี่ยไปไหนน้องเดินช้าเราก็โกรธอะไรเงี้ย
ครับ แม่ครับหลังจากจบแล้วเนี่ยเราเรียนจบแล้วเราตั้งจุดมุ่งหมายไหมว่าเราจะทำอะไรต่อ
ไม่มีจุดมุ่งหมายเลยนะนึกอะไรไม่ออก
ครับ
แต่ก็ ชอบร้องเพลงรู้ตัว
อ่าฮะ
แล้วเวลาเขามีงานเขาจะเชียร์รำวงกันแล้วก็จำเพลงเขาได้บ้างละไปดูเขาละค่ะแล้วก็มีลิเกกับโขนเท่านั้นที่จะได้ดูเพราะว่าอย่างอื่นก็ไม่ได้ดูแล้วพอดีช่วงหนึ่ง
อืม ครับ อืม
ก็ไปเรียนเสริมสวยเรียนตามบ้านใกล้ๆอ่ะเนี่ยเรียนแล้วก็
ครับ อืม
เที่ยวไปพอเรียนทำได้เป็นก็เอาเครื่องน้ำหยูกน้ำยาอะไรใส่กล่องปั่นจักรยานไปถามที่นู่นนี่จะดัดผมไหมอะไร
หรือไปตามบ้าน
5 บาท 10 บาทอะไรก็
ค่ะ
อืม
ถ้าย้อมก็15 บาทอะไรก็นะก็ทำไปนั่นแหละก็ได้บ้างอะไร ก็รู้จักตลาดมารู้จักเชื่อของเขา
ค่ะ
อืม
น้ำยาดัดผมก็เชื่อเขาไปอะไรแล้วก็อีกไม่นานครูเขาก็มาชวนน้องๆหลานๆว่าไปเล่นเพลงอีเซลกันไปหัดกัน
อืม
เราได้ยินแล้วก็ขอตามเขาไป
ครับ
ค่ะ
ก็นอกบัญชีนะแต่ตามไปเราก็ต้องมีมานะเพราะครูยังไม่ได้ให้บทกับเราเขาจะให้กับน้องๆหลานๆหลายคนเราก็ต้องจำหมดของใครก็บังเอิญจำได้ไปหมดเลย
อา ครับ
พวกทุกคนนั่นน่ะ
อืม
แล้วเวลาครูเขามีงานก็ครูเขาเอาไปด้วยก็ตามไปอย่างเงี้ย แล้วก็
อืม
ค่อนข้างจะต้องไปเป็นแม่บ้านแม่ครัวกับลูกสาวครู
ครับ
นะก็ครูก็เป็นญาติอะไรเงี้ย
ค่ะ
อืม
ก็ตามอยู่นานนะหลายมาเป็นครึ่งปีค่อนปี
ครับ
ถึงจะได้ครูบอกลองซิลองซิ
ถึงจะได้เขียนเพลงให้ร้องอืม
พอร้องก็เอาของน้องๆแหละร้องไป
อืมๆครับ
เขาถึงได้รู้ว่าเราร้องของใครต่อใครได้หมด
ครับ
ครูก็เลยดูให้บทอะไรเยอะๆก็ติดแม่บัวผันอีกติดครู
อืม
ค่ะ
ก็ครูทำอะไรก็จ้องทำอะไรตามทุกอย่างอะไรเงี้ยแล้วก็บางทีก็ไปมีวงดนตรีเล็กๆก็แอบดู
ครับ
อยากจะไปจังเลยแต่ว่าเขามีนะประกวดร้องเพลงอะไรแต่ว่าเตี่ยมาให้ไป
อ๋อ
อืม
เพราะว่าบางทีเขาก็จะมีไอ้ป้ายใหญ่ๆป้ายไม้นะเขียน
ครับ
ค่ะ
ตามแยกตามอะไร
อา
เห็นอ่านโอ้แต่มันอยู่ที่ไหนแล้วที่
อืม
วัดพยัคฆารามมันอยู่ที่ไหนอะไรเวลาเขามีแข่งอะไร
ค่ะ
ไม่รู้จัก
ครับ
อะไรเงี้ยไม่รู้จักเลยอ่านแล้วก็ไปไม่ถูกแล้วก็พอปรึกษาเตี่ยอะไรเงี้ยเตี่ยบอกไม่ต้องไปมาผู้หญิงลำบากไปนะอะไรเงี้ย
อืม ครับ
อันตรายด้วยแบบนั้น
อันตรายอะไรอย่างเงี้ยนะ
ตอนนั้นที่หัดเพลงพื้นบ้านเราอายุประมาณเท่าไรแล้วครับ
ก็ได้ 15แล้วนะ
15
ค่ะ14นี่หัดเสริมสวย15นี่เข้ากับครูก็ตามแล้วก็ได้เล่นบ้างไม่ได้เล่นบ้างบางงานเขาก็ไม่เอาเด็กนะ
ครับ
ไม่เอาแต่เราก็ไป
อืม
ก็ตามไปก็อยู่กับครูเนี่ยพอปีที่2พอ2506ถึง7เนี่ยเริ่มรู้จักครูเพลงเยอะๆ
อืม
ก็ถามเรื่อยจดไปเรื่อยเพลงใครก็ขอเรื่อยซึ่งน้องๆไม่งั้นแล้วง่วงนอนก็เริ่มขี้เกียจ
ครับ
ค่ะ
ครับ
แต่เราก็คือมันต้องเดินอ่ะมันก็น่าขี้เกียจนะ
อืมอืมครับ
ต้องเดินไปไกลมากแดดร้อนร่มอะไรไม่มีทั้งนั้น
โอ้เมื่อก่อนเวลาเขาจะติดต่องานไปคือพ่อเพลงแม่เพลงก็ต้องเดินไปที่งานไม่มี
ไม่มีรถไม่มีเขาก็จะเดินมาติดต่อเราบางทีมาแต่ตอนหน้าฤดูน้ำหลากแล้วเราต้องไปเล่นฤดูเกี่ยวข้าวแล้วแล้ง
ยวดยานพาหนะเหมือนสมัยนี้ ครับ อืม
บางทีเดินไปถ้าเขาไม่เผาฟางอะนะเราก็ยังเดินดีหน่อย
ค่ะ
ครับ
ถ้าเผาแล้วเนี่ยบางที
โอ้โฮเดินลำบาก
ขี้เถ้ามันก็ขึ้นมีหนวดกันแล้วก็ไอ้ขุยปูก็เยอะพอฟางมันหมดเนี่ยสะดุดมั่งอะไรมั่ง
ครับ ครับ อืม
แล้วก็เนี่ยไปเจอวงดนตรีที่ไปแอบดู จำได้ว่าตอนนั้นปองปรีดาแกมาเล่นมีสุรสิทธิ์สัตยวงศ์
อืม ครับ
สุรสิทธิ์นี่มารู้ทีหลังว่าเขาคือดาราหนังอะไรเงี้ย
อ่าอ่า
แล้วก็แต่ปองปรีดาเนี่ยได้ยินเพลงแล้วล่ะชาวบ้านเขา
ค่ะ
อืม
เวลามีงานเขาจะเปิดจานเสียงเขาเรียกจานเสียงเปิดแล้วก็ฟังไอ้เพลงที่เขาผิวปากอะไรก็
อ่าอ่าฮะ อ่า
ปองปรีดาคนนี้อะไร
สาวฝั่งโขง อืม
ก็ไปทักทายแล้วก็บอกกับเขาบอกว่าอยากไป
ครับ
แกก็บอกว่ามีกี่คนอะไรก็ถามเงี้ยก็บอกว่ามีแต่ผู้หญิงอะไรต่ออะไรแกบอกถ้าอยากไปจริงๆต้องพาไปหาพ่อแม่
ค่ะ
แล้วก็เขาเมื่อก่อนดนตรีมาเล่นก็ค้างนอนค้างรอเรือบริษัทกลับ
อืม
อาจจะกลับเย็นของอีกวันก็พาไปบ้านตั้ง
อืม ครับ
กิโล2 กิโลแกก็เดินไปกับเราได้
ครับ
ไปก็ไปคุยให้พ่อแม่ฟังบอกว่ามันลำบากเงินทองอะไรไม่ค่อยจะมีใช้ผู้หญิงไปก็แทนที่ว่าจะเชียร์ให้เราได้ไปไปบอกพ่อแม่แล้วว่าอย่าให้ไปเลยผู้หญิงแม่โกรธจังเลย
<laughs> คือเราอยากจะไป
แต่แกบอกว่าเดี๋ยวถ้าจะไปต้องพาไปหาพ่อแม่
อืม
ค่ะ
ครับ
เช้าก็ไปรับแกมา
อืม
หุงหาข้าวอะไรให้กินอย่างดี
โหเตรียมเสร็จสรรพเลย
แต่ดันบอกพ่อแม่แล้วบอกอย่าให้ไปเลยถ้าจะให้ไปก็ต้องให้โตกว่านี้ให้รู้จักดูแลตัวเองได้เครื่องจังขากลับไม่ส่งจะไปไงได้ก็ไปเลย
อืม ครับ คือตอนนั้นเราอายุสิบ
ก็
สิบ
กว่า 16
16 แล้ว
16
15 16 แล้วอืม
16 นะ ก็น่าจะได้ไปแหละแต่ว่ามันก็ถูกต้องอะนะถ้าไปตอนนั้นจะไม่รู้จักอะไรเลยนะ
ครับ อืมในชีวิตเนี่ยนอกจากจะขายก๋วยเตี๋ยวรับจ้างย้อมผมดัดผมแล้วก็เพลงพื้นบ้านแล้วเรามีความฝันอีกไหมว่าอยากจะเป็นอะไร
ก็ฝันอยากจะไปเป็นอย่างที่เขามาร้องมาเต้นกับวงดนตรีที่เราได้เห็นนะเขาใส่กระโปรงสุ่มๆอะไรเงี้ยใส่รองเท้าส้นสูงโอ้เขาปากแดงคิ้วโก่งอะไรอย่างเงี้ยก็คือดูซะละเอียดละออ
อืม ครับ โอ้สวย
ว่าเมื่อไหร่เนาะจะ
อืม
มีโอกาส ทำไงเนาะแต่ตรงเนี้ยเบื่อแล้ว
ครับ
ไม่อยากร้องแล้วเพลง
เพลงพื้นบ้านนี่ไม่เอาแล้วอืม
คือพอไปเล่นบางทีพอเขามีลิเกมีดนตรีเนี่ยเราก็ไม่มีคนดู
ครับ
แล้วเราก็ไม่มีโอกาสได้ดูดนตรีเขาจะมีบ่อยๆเพราะนั้นแม่คิดต้องไป
อืม
แล้วก็ฟังวิทยุจากบ้านชาวบ้าน
ค่ะ
ครับ
เขาก็จะมีประกาศว่า มีสมัครที่นู่น
อืม
ปชส7สทร ยันเกราะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ค่ะ
มันอยู่ที่ไหนกรุงเทพมันอยู่ที่ไหน
ฮะเอาละครับน้องตาครับ
ค่ะ
นั่นคือเรื่องราวในวัยเด็กนะของคุณแม่ขวัญจิตศรีประจันนะฮะ
ค่ะ
ตอนนี้ฟังวิทยุแล้ว
ค่ะ
อยากเห็นอยากจะเป็นนักร้องบนเวทีอยากจะไปเต้นใส่กระโปรงสวยๆทาปากแดงๆเอาละฮะคุณผู้ชมครับช่วงหน้าเราจะกลับมานะครับเจาะลึกเรื่องราวของการเข้าสู่วงการเพลงของแม่ขวัญจิตศรีประจันครับ
ค่ะ
พักสักครู่เดียวครับ
ก็จนว่าครูไม่ไหวก็จบเต็ม2 ปีนะพอ2 ฤดูฝนเราก็ไปกันไม่ไหวแล้ว
เสน่ห์ปลายจวักหัวรัก
ยาสมุนไพรตราเอ็นดีปรับสมดุลในร่างกายทำให้สุขภาพดีโทร 081-400-0089 เอ็นดี ดีจริงๆ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ในหนึ่งวันเรารับประทานอาหารเข้าไปหลากหลายประเภทนะคะ แต่คุณค่าของอาหารนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับประเภท หรือว่าราคาของอาหารมื้อนั้นๆ แต่ขึ้นอยู่กับคุณประโยชน์ที่ร่างกายของเราจะได้รับต่างหากค่ะ วันนี้ตั๊กมียาสมุนไพรไทยจีนที่ช่วยปรับความสมดุลในร่างกายมาฝาก ซึ่งทานแล้วจะช่วยบำรุงสุขภาพให้แข็งแรง และช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกาย นั่นก็คือยาสมุนไพรตรา ND นั่นเองค่ะ ศาสตร์แห่งสมุนไพรจีนธรรมชาติตำรับโบราณ ที่สืบทอดจากบรรพบุรุษสู่ลูกหลาน ได้พัฒนามาเป็นยาสมุนไพรชนิดแคปซูลตรา ND ซึ่งผ่านขั้นตอนการผลิตที่ทันสมัย สะอาด ปลอดภัย ด้วยหลักแมคโครไบโอติก โดยผสมผสานธัญพืชต่างๆ หลายชนิดเข้าไป เพื่อให้ได้คุณค่าทางอาหาร และสรรพคุณทางยาไปพร้อมกันค่ะ สนใจสั่งซื้อยาสมุนไพรตรา ND ได้ตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่หน้าจอค่ะ
วันนี้เป็นงานวันเกิดน้องไม่เป็นไร